จะขายปลาหรือเปล่า
ไม่ใช่อาจารย์หนูถือเป็นงั้นแหละแต่หนูก็แอบ tie-in ไปอาจารย์แล้วมึงไม่ต้องมาด่ากูนะพูดธรรมะไปขายของนี่ปลากูสัมมาสัมมาอาชีวะนะปลากูตายแล้วด้วยกูไม่ใช่ไปจับปลาเป็นมาขายนะ
อ๋อ
มึงไม่ได้ว่ากูไม่ได้หรอกกูขายของสัมมาอาชีวะมึงก็กดตะกร้าดูกันตั้งสามหมื่นคนเนี่ยกูเป็นฆราวาสกูขายของกูก็อยากกูก็บอกว่ากูขายของกูไม่ได้ขายวัตถุมงคล ปลากินได้นอนกินได้แน่นอนค่ะไม่มีพุทธคุณแต่อิ่มท้อง
เออ ถูกต้องนี่ก็เป็นประเด็นเหมือนกันอาจารย์ก็โดนด่าเหมือนกันสอนธรรมะพุทธเจ้าอะไรขายเสื้อมันไม่ต่างจากการไปซื้อวัตถุมงคลเลยเขาไม่ต่างจากการไปเปิดคอร์สสอนปฏิบัติธรรมเลยคำถามคือกูบังคับมึงซื้อของนิยมใส่เสื้อแล้วมีความมงคลในการใช้ชีวิตใส่เสื้อนี้แล้วไม่ต้องไปเลือกสีมงคลอีกแล้วใส่เสื้อคนตื่นธรรมมงคลตลอดชีวิตมงคลตลอดเจ็ดวันเออถ้ากูพูดอย่างนี้สิสมควรแก่การด่ากูแต่เปล่าเลยกูไม่เคยพูดเลย
เอออย่าว่า หรือหรืออาจารย์ต้องเอาตะกร้าขึ้นแล้วแหละหนูว่าต้องเอายันขึ้นแล้ว ยันขึ้นเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำยันมาหนึ่งยันตะเบ็ด
อ๋อต้อง
ช่วยช่วยกดด้วยแล้วกันเดี๋ยวกูจะทำยันเดี๋ยวกูทำยันตะเบ็ดนะคะช่วยด้วยนะคะทุกคนช่วยด้วยนะ
เออสงสัยต้องเขียนข้างหน้าเป็นคนตื่นธรรมข้างหลังต้องเขียนยันนะเมตตามหานิยมและตลาดมันจะได้ไม่ด่าไงเอออืม
เออ อ่ะก็หนูถามประเด็นหัวข้อวันนี้เลยก็แล้วกันอาจารย์คิดว่าอาจารย์เป็นภัยต่อพระศาสนายังไงบ้างอะอาจารย์ลองย้อนกลับไปหรือพยายามหาให้เจอได้ไหมว่า ตอนนี้อาจารย์แบบที่มีพระ ส่วนหนึ่งเขากล่าวหาอาจารย์ว่าเป็นพยันตรายเป็นภัยต่อพระศาสนาแล้วเนี่ยอาจารย์คิดว่าถ้ามันเป็นจริงๆอาจารย์จะเป็นภัยในด้านไหนยังไงอะ หรืออาจารย์มองเห็นโทษหรือยังที่เขาชี้ว่าอาจารย์เป็นภัยต่อ
นี่ไฟ
อะไร
ไฟเดียวคือกระโถนไฟเดียวคือกระโถน
อะไรคะ
เขาบอกว่ากระโถนเนี่ยเป็นภัยแล้วคุณจะเอากระโถนตีปากตีกระบาลชาวบ้านเนี่ยเป็นภัยต่อพระศาสนา เกี้ยวกาดไม่มีสัมมาวาจาเที่ยวจับดีตีติงชาวบ้านด่าทอต่อว่าบูลลี่ชาวบ้าน นี่เขาบอกเป็นภัยพระศาสนาไอ้บาปสิบแปดประการอาจารย์ไม่ได้อ่านด้วยซ้ำว่าบาปสิบแปดประการมีอะไรบ้างจำได้ไหมมีอะไรบ้าง
หนูอ่านอ่านมาอยู่เหมือนกันแต่ว่าหลักๆเขาก็คือพยายามจะเคลมเขาพยายามไม่อยากจะเคลมเขาพยายามจะบอกว่าสิ่งที่อาจารย์พูดอ่ะมันไม่สอดคล้องโดยหลักโดยหลักธรรมที่มันแท้จริงโดยหลักธรรมที่มัน เขาเออหนูจะใช้คำว่าอะไรอ่ะเหมือนอาจารย์ศึกษาไม่หมดศึกษาแค่บาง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 ท่อนบางอันเอาเอาธรรมไปตีธรรมก็คือเลือกศึกษาแต่ไม่ได้ศึกษาทั้งหมดก็เลยเกิดความเห็นผิดก็คือความเข้าใจไม่ครบถ้วน
อืม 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 อืม
เออเอออะไรของเขานี่แหละหนูเห็นแต่ที่เขาเขียนมาทั้งหมดอะหนูเข้าใจนะว่าเขาจะอธิบาย
คือ
ยังไงก็คือหนูหนูศึกษามาหนูก็รู้ว่าสิ่งที่ท่านพูดอะมันก็มีจริงนั่นแหละแต่คำถามคือ
อืม
สิ่งที่ท่านยกมาอธิบายมันเป็นประโยชน์กับใครเช่นท่านไป support ท่านบอกว่าเออในพระไตรปิฎกมันมีพูดถึงจริงนะเรื่องไสยศาสตร์ไสยเวทมันมีเรื่องการที่ภิกษุถูกอมนุษย์เข้านู่นนี่นั่นแต่การที่อาจารย์เบียร์มาบอกว่าสิ่งพวกนี้มันไม่มีการแบบ การแบบอะไรอ่ะมันหนูไม่รู้ว่าอาจารย์ไปพูดประเด็นอะไรบ้างอาจารย์อาจจะไปพูดประเด็นเรื่องไสยศาสตร์เรื่องการทรงเจ้าเข้าผีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหนูไม่รู้นะแล้วเขาก็เลยออกมา defend บอกว่าเออจริงๆในพระไตรปิฎกมันมีแล้วก็เรื่องของเรื่องอนาคตเขาก็บอกว่ามันมีในพระไตรปิฎกก็มีใช่ไหมเช่นญาณสามอปุเพนิวาสานุสติญาณจตูปปาตญาณอะไรเงี้ยพระเจ้ามีญาณเหล่านี้นะการที่อาจารย์ไปปฏิเสธว่ามันไม่มีอ่ะ มันก็คืออาจารย์ศึกษาไม่ถ่องแท้ <laughs> อาจารย์ศึกษาไม่หมดอะไรประมาณเนี้ย
อาจารย์ว่าคนที่ศึกษาไม่หมดอะไม่ใช่อาจารย์น่าจะเป็นท่านนะนะ
ไว้ตายแล้ว
หรือจะเป็นคนที่พูดอะเพราะอะไรเพราะศึกษาอาจารย์ไม่ดีเมื่อศึกษาอาจารย์ไม่ดีไม่ควรวิพากษ์วิจารณ์ใครเนอะไหมเพราะฉะนั้นอาจารย์ศึกษาธรรมะอาจารย์ไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่มีแต่ปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเราพระอาจารย์พูดเสมอว่าการมีโดนสิงโดนอมนุษย์สิงเนี่ยมีจริงไหมมีโดนของอะไรมีจริงไหมมีแต่อะไรไม่เกี่ยวข้องกับเราแล้วพระพุทธเจ้าบอกด้วยซ้ำไปว่าถ้าไม่ทำกรรมเรื่องนั้นมาไม่มีทางที่เราจะได้รับผลของการกระทำนั้น เนี่ยปัญหาคือใครศึกษาไม่ดีเขาศึกษาอาจารย์ไม่ดีเขาเลยไปตีความตีรวนว่าอะไรตีความตีรวนว่าอาจารย์อ่ะเอ่อไอ้ไปตีความตีรวนว่าอาจารย์สิ่งที่พูดไปเนี่ยปฏิเสธคำสอนพระพุทธเจ้าแต่ความเป็นจริงเขาน่ะศึกษาอาจารย์ไม่ดีว่าสิ่งที่อาจารย์พูดไว้ตรงไหนตรงนู้นตรงนี้ตั้งเยอะตั้งแยะไม่ไปจับให้มันดีก่อนไม่ไปเอาข้อมูลมารวมอ่ะให้มันหมดก่อนทั้งที่อาจารย์พูดทุกอย่างว่ามันมีและอธิบายขยายความแต่ละอย่างด้วยว่ามียังไงบ้างไม่มียังไงบ้างเนี่ยโทษของการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นโดยไม่ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมมีเจตนาเป็นเครื่องที่มีความอยากอยากอยากขัดแย้งเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ศึกษาตัวอาจารย์ว่าพูดอะไรไว้ตั้งเยอะตั้งแยะตรงไหนบ้างว่าอาจารย์พูดว่ามีหรือไม่มียังไงไม่ศึกษาดีพอเวลาออกมาตำหนิปุ๊บอ่ะมันก็จะเกิดประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่ง ประเด็นมันเกิดจากตรงเนี้ยเขาก็จะหากล่าวหาอาจารย์ว่าอาจารย์อ่ะเป็นลูกศิษย์วัดนาป่าพง
อ่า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 
เป็นลูกศิษย์พุทธวจนะเป็นสายพุทธวจนะก็เลยศึกษาคำว่าศึกษาบางอย่างก็คืออาจารย์ศึกษาแค่ห้าเล่มจากพระโอษฐ์
ค่ะ
โดยไม่ไปศึกษาพระไตรปิฎกแต่เขาลืมไปว่าอาจารย์เนี่ยเคยบวชตอนอายุยี่สิบสี่เคยไปเล่าหลายรายการด้วยอาจารย์บวชพระตอนอายุยี่สิบสี่และอาจารย์เนี่ยดึงเอาพระไตรปิฎกในตู้เนี่ยออกมาอ่านหมดเลย
อืม
แล้วอาจารย์อ่านจนหมดแล้วอาจารย์ก็กลับมาพิจารณาใหม่ว่าโอ้ยมันเยอะเกินไปข้อมูลชุดข้อมูลเนี่ยแล้วไปเจอห้าเล่มจากพระโอษฐ์หลวงพ่อพุทธทาสก็เลยเอามาอ่านศึกษาเพิ่มเติมห้าเล่มอีกรอบหนึ่งเฮ้ยตัวเนี้ยมันละเอียดละออมากกว่าตัวนู้นเรารู้สึกเข้าใจมากกว่าแต่ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีดีแต่รู้สึกว่าอ่านตรงเนี้ยมันเข้าใจง่ายอันนั้นน่ะมันเป็นส่วนของอธิบายขยายความพระสูตรเพิ่มเติมขึ้นไปหรือมีเนื้ออรรถเนื้อธรรมบางอย่างที่ไม่มีโดยพระสูตรแต่ก็ไม่ขัดแย้งเราก็รับไว้สอดรับเราก็รับไว้ ก็เลยมาตีโจมตีอาจารย์ว่าจะเหมือนกับวัดนาป่าพงว่าเออแบบตัดตรงนั้นออกตัดตรงนี้ออกทำให้สงฆ์แตกกันที่อาจารย์เห็นประเด็นเรื่องนี้ประเด็นเนี้ยเริ่มเข้ามาหาอาจารย์ว่าเริ่มมีคนมาโจมตีว่าอาจารย์เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยแหละผลอะไรนะผลผลิตจากวัดนาป่าพง อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ควรไปก้าวล่วงบุคคลที่สามคนที่จะมีสิทธิ์ในการตำหนิติติงคนอื่นต้องตำหนิติติงและปฏิบัติที่ตัวเองให้ได้ก่อนคำถามคือตัวเองจะติชาวบ้านอ่าแต่ยังไม่ไปแขวะไปแขวะบุคคลที่สามไปแขวะวัดนาป่าพงไปแขวะหนังสือพุทธวจนะไปแขวะเต็มไปหมดแทนที่จะชี้โทษมาที่อาจารย์คนเดียวกลับไปแขวะใครก็ไม่รู้เต็มไปหมดอย่างเงี้ย อืม มันก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยเนาะที่เวลารายการอะไรมีประเด็นเรื่องเนี้ยก็จะมาเชิญฆราวาสเชิญนักวิชาการทางศาสนาที่เป็นฆราวาส อาจจะเป็นส่วนหนึ่งอ่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งว่าพระอาจจะไม่สะดวกมาออกรายการแต่อาจารย์ก็เห็นพระไปออกรายการนะไม่ใช่ไม่ไปออกเปรียญเก้าก็ไปออกรายการนะไม่ใช่ไม่ไปออกแต่ทำไมอาจารย์ที่อาจารย์ตั้งข้อสงสัยเออมันก็แปลกเหมือนกันว่าทำไม
พูด
มักจะเชิญฆราวาสมากกว่าพระ ไปแสดงความเห็นเรื่องนั้นไปแสดงความเห็นเรื่องนี้อย่างเงี้ยคุณคุณแพรรี่คิดว่ายังไงประเด็น
หนูหนูว่าถามว่าพระที่ท่านมีองค์ความรู้ทรงภูมิทรงธรรมมีไหมมีแต่ท่านไม่กล้าท่านไม่ทำเพราะท่านรู้ว่าสิ่งที่ท่านปล่อยพูดอ่ะมันมันต้องหนูว่าไม่ค่อยจะชอบคำนี้นะมีคนชอบบอกว่าคนดีไม่ตีใคร
อืมไม่ออกมาเองใช่ไหม อืมอืมอืมจริง
ถ้าพระพุทธเจ้าถ้าพระพุทธเจ้าสอนธรรมโดยโดยไม่ หนูไม่อยากจะใช้คำว่าตีถ้าพระพุทธเจ้าสอนธรรมโดยที่ไม่ไปกระทบหรือที่ไม่ไปแตะ ลัทธิหรือความเชื่ออื่นๆที่กล้าจะไปแตะกล้าจะไปพูดถึงลัทธิความเชื่ออื่นซึ่งมีอยู่พุทธศาสนาเกิดขึ้นไม่ได้หรอกจะเกิดขึ้นยังไง
ถูกต้องถูกต้อง
ถ้าพระเจ้านิ่งเงียบกับสิ่งที่มันไม่ถูกต้องสิ่งที่มันไม่ใช่ธรรมสิ่งที่มันไม่เป็นธรรมเนี่ย พุทธศาสนาจะมีประโยชน์ทำไมอนุถามพูดเพราะว่าพุทธศาสนาเกิดขึ้นจริงๆเพราะว่ามันเกิดขึ้นจากเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากสิ่งนี้
ใช่ใช่
พระพุทธเจ้ามองเห็นว่าสิ่งที่คนยึดถือกันอยู่ในตอนนั้นน่ะมันไม่ใช่ทางที่นำไปสู่ความหลุดพ้นใช่ไหมคะเพราะจึงเกิดมีพระพุทธศาสนาและมีคำสอนใหม่มีมีพระสัทธรรมมีหลักอริยสัจมีอริยมรรคมีองค์แปดเพราะศาสนาอื่นหรือที่อื่นความเชื่อที่มันมีอยู่กว่านี้เขาไม่ได้สอนเรื่องนี้
อืม
ถ้าจะมาพูดไอ้เรื่องแค่ฌานสมาบัติไม่ต้องมีพุทธศาสนาหรอกพระพุทธเจ้าก็จะยอมรับแล้วก็ยอมเป็นอาจารย์อยู่กับอติตดาบสแล้ว
อืมอืม
เอาถ้าพระพุทธเจ้าเห็นประโยชน์ว่าศึกษาแค่นี้พอได้แค่เรื่องฌานจะเอาฌานเอาสมาบัติเอาแค่นี้ก็พออย่างเงี้ยตอนที่อติตดาบส เอ้ยหนูจำไม่ใช่ใช่ไหมอุทกดาบสกับสองคนอ่ะ
อุทกดาบสอาราดาบส
เอออุทกดาบสกับอาราลดาบสนะคะหนูจำชื่อผิดขอโทษ
อืม
ท่านก็รับเป็นอาจารย์อยู่ต่อสำนักนั้นแล้วท่านจะต้องออกมาทำไมอ่ะแต่เพราะว่าท่านเป็นคนซื่อตรงไง
อืม อืม
มันไม่ใช่หนทางมันก็คือไม่ใช่
อืม
แล้วก็ต้องไปต่อไปหาไอ้สิ่งที่มันที่ตัวเองค้นหาหรือที่สมัยก่อนเขาเรียกว่าโมกขธรรมแต่เมื่อมันยังไม่ใช่โมกขธรรมก็ต้องไปให้สุดไปให้ถึงสิ่งที่ตัวเองจะรู้สึกว่าเนี่ยคือโมกขธรรมแล้ว
อืม อืมอืม
ใช่ไหม
ใช่อืม
ไม่มีเรื่องอื่นเลยถ้าเป็นช่วงนี้ก็เตรียมหากฐิน
อ๋อ
กูไม่กูไม่สนใจแล้วกฐินจะดอกไม่ดอกกูต้องมีเจ้าภาพก่อนและเดี๋ยวนะทอดกฐินเสร็จอะไรโชว์อะไรจำนวนปัจจัย
เออ อ่า
ถ้าวัดวัดไหนปัจจัยเยอะแสดงว่าเจ้าวาดมีบารมีมากวัดไหนปัจจัยน้อยแสดงว่าเจ้าวาดไม่มีบารมีไม่สนใจผ้าไตรจีวรคืออะไรอาตมาไม่ได้สนใจขอยอดก่อนเลยโพสยอดวัดนี้ยอดกฐินเท่านี้เนี่ย
อ่า อืม อืม อืม
กฐินดอกกฐินอะไรไม่รู้ขอได้ขอขึ้นป้ายก่อนเลยมันมีที่ไหนว่าขึ้นป้ายตั้งแต่เข้าพรรษาหนูงงมากเลยนะบางวัดเข้าพรรษามาเดือนเดียวมัน ขึ้นป้ายทอดกฐินแล้วชวนทอดกฐินแล้วอันนี้มึงหาเจ้าภาพกันข้ามปีเลย มึงไม่กลัวผิดพุทธพุทธบัญญัติเลยเหรอ กูงงมากเข้าพรรษามาสองเดือนเลยมึงจะไม่บำเพ็ญสมณธรรมก่อนเหรอ ตอนตอนเป็นพระนะเราเป็นพระนะคะอันนี้พูดในฐานะที่ตอนเป็นพระคิดแบบนี้จริงไม่บำเพ็ญสมณธรรมก่อนเลยเหรออ๋อมึงจะมึงจะรีบออกพรรษาเหรอมึงรอกฐินแล้วเหรอตลกเนี่ยไปขวนขวายแต่เรื่องแบบเนี้ย
ไม่ขวนขวาย เออแสดงว่าเดี๋ยวอาจารย์จะรอดแล้วเพราะใกล้กฐินใช่ไหมเดี๋ยวจะไม่มีใครมาด่าอาจารย์ละ
ใช่ใกล้กฐินอาจารย์แย่งไม่ได้หรอกค่ะใกล้ใกล้กฐินพระพระเขาไม่กลัวอาจารย์หรอกเพราะว่าอาจารย์ไปแย่งกฐินเขาไม่ได้
อ๋อ แสดง อ๋อแสดงว่าอาจารย์จะรอดแล้วเพราะเดี๋ยวจะไปขวนขวาย
อืม เป็นอะไรนะ อ่า ผ้าจีอะไรนะผ้าใจจีวรนี้เป็นผ้าบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภากาศและมาตกลงในท่ามกลางสงฆ์ไม่จำเพาะเจาะจงแก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งกูเห็นเจ้าอาวาสได้อยู่รูปเดียวมึงบอกไม่เจาะจง
อืม อืม <laughs>
มึงก็เปลี่ยนให้รูปอื่นเขาบ้าง เออมึงก็เปลี่ยนให้รูปรูปอื่นเขาก็เป็นเขารูปอื่นเขาก็มีสติปัญญาสามารถที่จะทำการกฐินได้เหมือนกันนั่นแหละไม่ใช่เจ้าอาวาสมีรูปเดียวมึงก็ให้รูปอื่นเขาบ้างเถอะแค่ผ้าผืนเดียวที่เจ้าอาวาสรับคนเดียวตลอดปีตลอดชาติแล้วมึงบอกว่าไม่จำเพาะเจาะจงแก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ตลก
เออนี่จริงอันนี้จริง
ไปไปแก้เรื่องพวกนี้ก่อนเถอะค่ะไปเถอะ
เอออันนี้จริงเห็นด้วยเห็นด้วยอย่างยิ่ง
เออ
เออดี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 
ตลก เนี่ยอาจารย์พูดไม่ได้หรอกหนูพูดเองเรื่องพวกนี้เพราะอาจารย์โจทย์เยอะแล้วให้พระมาเกลียดหนูให้พระมาเกลียดหนูดีกว่าเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูแบ่งทัวร์เดี๋ยวหนูแบ่งทัวร์
เออ ใช่ใช่ เออ กระจาย กระจายกระจายไปแล้วอันนี้หนักแล้ว
กระจายค่ะกระจาย
พรุ่งนี้ไปฟังได้นะพรุ่งนี้อาจารย์ไปบรรยายงานศพที่ระยอง
แต่นี้รับเนี่ยอาจารย์ทำอย่างนี้ไงพระก็ถึงเกลียดอาจารย์ไง
เออไป
เนี่ยหนูก็ไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมพระก็ถึงตั้งแง่ใส่อาจารย์ก็อาจารย์ไปแย่งงานเขาไงหนูสึกมาหนูยังไม่แย่งงานเขาแบบอาจารย์เลยอะเนี่ยอาจารย์ไปแย่งงานเขาไงอาจารย์รู้ไหมว่าบรรยายหน้าศพอะมันได้เยอะนะ
เออ อ๋อ อ๋อมันได้เยอะนี่เองใช่ไหมก็เลยโกรธอาจารย์
มันได้ซองเยอะนะมันได้ซองเยอะนะคะ แล้วอาจารย์ไปแย่งงานแบบเนี้ยเสร็จเลยหนูว่าหนูก็หนูละหนูหนูเริ่มเห็นใจพระสงฆ์แล้วพระคุณเจ้าคะโยมเห็นใจพระคุณเจ้าแล้วนะ
อ๋อก็จะ
อ๋ออาจารย์แย่งงานอาจารย์แย่งงาน
กูเพิ่งรู้ว่ากูแย่งงานเขาวันนี้แหละกูเพิ่งจะรู้เลยเนี่ยไปสองไปสองงานมานะไม่รู้ตัวเลยว่าไปบรรยายทำงานเผาศพมาสองงานพรุ่งนี้จะบรรยายงานงานสวดศพเลยอ๋อมาได้ตังค์เยอะใช่ไหม
เออ ใช่
ไม่ได้
สมัยเป็นพระนี่รู้เลยถ้าบรรยายทำหน้าศพนี่นะโอ้โหมีแต่แย่งกันจะไป
อ๋อ
อันนี้พูดแบบพูดแบบตรงไปตรงมาเลย บรรยายทำหน้าศพเนี่ยบอกพอรู้ว่านิมนต์บรรยายทำหน้าศพหน่อยโอ้โหแย่งไปไปไปอาตมาว่างไปไป ก็เรื่องจริงทั้งนั้นนะก็ฟังบ้างฟังบ้างเถอะ
โอ้ย โอ้ยท่านใดก็
คุยเอาความจริงมาคุยกันค่ะต้องตื่นก่อนเนาะเอาความจริงมาคุยกันยอมรับความจริงบ้างในบางส่วนที่ต้องยอมรับนะดิฉันไม่ได้บอกว่าต้องเห็นด้วยกับดิฉันหรือกับอาจารย์ทุกอย่างเราก็เป็นปุถุชนพูดตรงๆเราก็มีเราก็มีเราก็มี
เออ เออ อืม อืม
ข้อบกพร่องข้อที่มันจะพร่องอ่ะมันต้องมีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วว่าขอเพียงแต่ว่าอย่ามาเพ่งเล็ง
เสวนาธรรมไงก็เลยต้อง
ไม่เสียเวลาเลยอาจารย์หนูยินดีมากและหนูรู้สึกว่าเป็นประโยชน์มากๆเพราะหนูเชื่อว่าไลฟ์นี้มันไม่ใช่แค่เราพูดกันแล้วจบต่อให้พูดกันแล้วจบคนที่มาฟังหนูว่าเขาได้อะไรบางอย่างที่เยอะมากและหนูเชื่อตามหลักที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสก็คือสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติการให้ทำเป็นทานนี่แหละยิ่งใหญ่กว่าการให้ทุกอย่างแล้วให้วัตถุข้าวของคนไทยอ่ะมันเน้นนิสัยมักง่ายคือให้แต่สิ่งของอยากทำบุญก็แค่โยนเงินไปคิดว่าฉันแบบโยนเงินไปสละเงินไปแล้วฉันก็ได้บุญ
เอ่อ อืม รู้สาธุ
แต่มันแต่แต่การทำบุญบางอย่างมันยิ่งไปพอกพูนความโลภมันยิ่งไปพอกพูนกิเลสแล้วมันจะได้บุญได้ยังไงหนูรู้สึกว่าการให้สิ่งของสำคัญไหมสำคัญแต่การให้สติปัญญาคนสำคัญมากกว่าพระเจ้าถึงเน้นเรื่องนี้คนเขาฟังเหมือนคนฟังอาจารย์เนี่ยเขาแบบหนูไม่อยากอยากบอกว่าเขาเขานะเขาอาจจะหลงมาเกือบครึ่งชีวิตหรือทั้งชีวิตแล้วเขาได้ฟังอาจารย์แล้วเขาตื่นรู้แล้วมันเปลี่ยนชีวิตเขาจริงๆเนี่ยโอ้มันยิ่งกว่ามหากุศลอีกนะคะไม่ความมืดเสมอด้วยอวิชชาไม่มี
อืม อืมอืม อืม อืมอืม
ไม่มีความมืดอะไรเสมอด้วยอวิชชานะคะปัญญาเป็นแสงสว่างในโลกในขณะเดียวกันความมืดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคืออวิชชาคือความไม่รู้ คนใช้ชีวิตด้วยความไม่รู้ความหลงวนอยู่แบบเหมือนกับเต่าตาบอดเนี่ยที่พระเจ้าท่านพูดเหมือนเต่าตาบอดเนี่ย โอ้โหมันยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด หนูดีใจมากที่ได้มาคุยกับอาจารย์แล้วก็ทำให้คนแบบหนูไม่กล้าบอกว่าการที่หนูพูดหรืออาจารย์พูดมันจะทำให้คนแบบแบบนี้ได้สติปัญญาหรืออะไรจริงๆหรือตื่นรู้จริงๆแต่หนูว่าอย่างน้อยถ้ามันเป็นเชื้อไฟหรือมันไปสะกิดอะไรบางอย่างให้เขาสามารถเอาไปคิดต่อด้วยตัวของเขาเองได้หรือเป็นพื้นฐานอย่างน้อยที่เขามีพื้นฐานอย่างน้อยเวลาที่เขาไป
อืม
ไปเจอสิ่งเหล่านี้อีกที่เราพูดกันเนี่ยแล้วเขาคิดได้เอ้ยเราก็เคยฟังแพรรี่พูดแบบนี้นะอาจารย์เบียร์เขาพูดแบบนี้นะเออฉันว่าที่อาจารย์เบียร์พูดที่แพรรี่พูดมีเหตุผลเหมือนกันนะฉันฉันไม่เชื่อดีกว่าฉันไม่เอาแล้วดีกว่าเดี๋ยวสุดท้ายแล้วฉันไปเชื่อไปยึดแล้วมันจะกลับมาแบบเบียดเบียนทำร้ายตัวฉันเองนะฉันไม่เอาดีกว่าฉันขอใช้ใช้ชีวิตด้วยการฉันยึดธรรมะ เป็นที่พึ่งเป็นหลักดีกว่าหนูว่าอย่างเงี้ยโอ้โหเป็นอานิสงส์แล้วค่ะอาจารย์
โอ้สาธุอนุโมทนาด้วยดีมากเลยไว้มีโอกาสหน้าถ้าเกิดว่า
แล้วก็หนูจะพูดอาจารย์อันนึงที่หนูเห็นเป็นปัญหาและหนูอยากพูดมากก็คือหนูอยากให้อ่ะ
หายเฉยๆแบบ
ไม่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 ไปไม่ไม่ไม่ไปเจาะจงเฉพาะกลุ่มพระแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะหาว่าเออมีอคติกับพระแต่ว่าอยากให้กลุ่มคนพุทธกลุ่มอื่นๆอันนี้พูดถึงกลุ่มคนพุทธนะคะ กลุ่มคนพุทธกลุ่มอื่นๆที่ไม่ได้ชื่นชมอาจารย์เบียร์ไม่ได้เห็นด้วยกับแนวทางคำสอนของอาจารย์เบียร์หรือแม้แต่ก็ไม่ได้ชอบขี้หน้าดิฉันซึ่งดิฉันก็ไม่ได้แคร์และไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วมันเป็นเรื่องโลกธรรมนะคะมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดฉันอยู่ในโลกฉันก็ต้องเจอโลกธรรมอยากให้แบบมองให้เห็นกันจริงๆว่าถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าสิ่งที่พวกคุณทำกันอยู่เนี่ยอ้างว่ามันเป็นความดีงามอยู่แล้วแล้วการที่ใครมาพูดแตกต่างออกไปเป็นการที่กำลังทำให้มันเกิดภยันตรายต่อสังคมทำให้ศาสนาพุทธ เขาใช้คำว่าอะไรหนูจำไม่ได้แต่ใช้คำค่อนข้างรุนแรงอ่ะจะทำให้ศาสนาพุทธเนี่ยดูแย่เอาใช้คำแบบคนสมัยใหม่ก็แล้วกันเออจะทำให้ศาสนาพุทธดูแย่นู่นนี่นั่นน่ะคำถามจริงๆคือสิ่งที่มันทำอยู่เนี่ย มันทำให้คนสบายใจอยู่มันทำให้คนสบายใจ เป็นทุนเดิมอยู่แล้วใช่ไหม มันทำให้คนเขามีสติปัญญาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วใช่ไหมทำให้คนเข้มแข็งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วใช่ไหมเช่นไว้ว่าอะไรอะที่อาจารย์ไปแตะแล้วตั้งคำถามใช้คำว่าตั้งคำถามแล้วการเรื่องการดูดวงการบูชาวัตถุมงคลการทำพิธีสะเดาะเคราะห์หรืออะไรต่างๆก็ตามที่ มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ชอบชักจูงและชักชวนคนไปทำเนี่ยถ้าเขาไปทำแล้วเขาหมดทุกข์เขาไปทำแล้วเขามีความสุขจริงๆเขาไปทำแล้วเขารู้สึกว่าชีวิตเขางอกงามขึ้นเจริญขึ้นจริงๆเนี่ย เขาจะต้องมาตั้งคำถามกับคนอย่างอาจารย์เบียร์หรือคนอย่างดิฉันทำไม แต่ในทางกลับกันมันเป็นเพราะว่าในทางกลับกันมันเป็นเพราะว่าก็สิ่งที่พวกคุณชักจูงและชักนำผู้คนให้ทำกันอยู่ทุกวันเนี้ยมันมีแต่ทำให้คนในสังคมมาอ่อนมีความอ่อนแอทางจิตใจมากขึ้น
อืม
มีความรู้สึกท้อแท้หมดหวังมากขึ้นมีความรู้สึกแบบไม่พ้นไปจากทุกข์ มากขึ้นหรือมีทุกข์เท่าเดิมเขาจึงต้องหาคำแนะนำเขาจึงต้องหาที่ปรึกษาเขาจึงต้องหาที่พึ่ง อันอื่นหรืออันใหม่หรือเปล่าคุณก็ต้องตั้งคำถามกับตัวพวกคุณให้ดีๆซึ่งสำหรับดิฉันดิฉันมองว่าก็เป็นเพราะสิ่งที่ไม่ว่าทั้งพระทั้งฆราวาส ที่เป็น กลุ่มคนพุทธอีกกลุ่มหนึ่งกำลังทำอยู่อะมันไม่ได้ให้คำตอบที่มันสิ้นสงสัยกับผู้คนไงเพราะสิ่งที่คุณทำมันไม่สิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณ ชักนำอยู่อะมันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คนหมดทุกข์หรือคลายทุกข์ไง เขาถึงรู้สึกว่าเขาไม่เอาเขาไม่อยากจะได้แนวทางแบบนี้แล้วได้คำปรึกษามาแต่ละอย่างมันมีแต่ทำให้ไม่สบายใจอ่ะคุณอาจฟังเหมือนเรื่องตลกนะเช่นเรื่องมีเสาไฟอยู่หน้าบ้านเป็นอะไรไหมมีถังขยะอยู่หน้าบ้านเป็นอะไรไหมมีหิ้งพระอยู่ตรงนู้นตรงนี้เป็นอะไรไหมเพราะมันมีแต่คนที่คอยกล่อมคอยพูดคอยสอนว่าการมีต่างตรงนี้ไม่ดีการมีตรงนู้นเป็นอวมงคลเป็นอัปมงคลชีวิตจะไม่ดีชีวิตจะลงเหวชีวิตจะไม่มีทางเจริญไม่มีทางได้เงินได้ทรัพย์ก็มึงเอาแต่ไปพูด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 แบบนี้จนคนเขารู้สึกว่าแล้วชีวิตกูมีอะไรที่มันดีบ้างวะถ้าพูดแบบชาวบ้านชีวิตกูมีหาอะไรที่มันดีบ้างวะ
อืม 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 อืม
ฟังแต่คำฟังแต่คำพูดของคนพวกนี้ที่อ้างตัวว่าเป็นอาจารย์แล้วชอบแบบไม่หนูไม่ได้หมายถึงอาจารย์นะ
อืม เออเออเข้าใจ
เออแต่หนูหมายถึงอีกคนมันมันชอบตั้งตัวเป็นอาจารย์แล้วมันแบบมาพูดแต่สิ่งที่มันทำให้คนรู้สึกว่าไม่สบายใจอย่างเงี้ย
อืม
พูดให้เขาฟังทุกวันทุกวันจนเขารู้สึกว่า เขาไม่อยากจะฟังแล้วว่าเขาอยากเขาอยากได้คำแนะนำเขาอยากได้ที่พึ่งอื่นที่เขารู้สึกว่าเขาฟังแล้วมันทำให้ชีวิตเขาง่ายขึ้นมันทำให้ชีวิตเขาสบายขึ้นโดยเขากลับมาหาตัวเขาเองมองตัวเขาเอง
อืม
ทำไมคุณไม่มองแบบนี้กันบ้างดิฉันถามเอ้า
เนี่ยปัญหามันมันเกิดในสังคมเราปัจจุบันมันเลยมีพวกเราเนี่ยต้องไปนั่งออกรายการอย่างคุณแพรี่ก็ไปออกรายการเรื่องความเชื่อแบบนี้มาไม่รู้กี่ครั้งอาจารย์ช่วงนี้ก็ออกรายการเรื่องความเชื่อพวกนี้หลายครั้งต่อหลายครั้งปัญหาคืออะไรปัญหาคือคนพุทธเราเนี่ยไม่มีหลักเกณฑ์หลักการในหลักคำสอนพระเจ้าตัวเองมีความหวั่นไหวต่อพระรัตนตรัยอันเป็นที่พึ่งสูงสุดของเราชาวพุทธ แต่กลับไปพึ่งพิงกับสิ่งที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขการกระทำของตัวเองได้ไม่สามารถจะแก้ไขความดีความเลวหรือหนี้สินภาระหนี้สินปัญหาในชีวิตของตัวเองได้ ปัญหามันเลยเกิดที่ว่าพอเวลาไปหาที่พึ่งก็เลยไปหาที่พึ่งผิดคิดว่าสิ่งเหล่านั้นจะสามารถแก้ไขชีวิตตัวเองได้พอเวลาวันหนึ่งมีคนเอาเรื่องแบบเนี้ยออกมาบอกสอนมีคนเอาเรื่องแบบเนี้ยเอาสัจจะความจริงแบบเนี้ยมาบอกสอนแต่พอเวลาปัญญาเขาไม่มากพอเขาไม่มีความรู้ความสามารถในการศึกษาหลักคำสอนพระเจ้าก็เกิดอะไรขึ้นไอ้ของพวกนี้ก็ดึงเขาออกจากความเชื่อที่ถูกต้องบวกกับกำลังของพระศาสนากำลังของพระวัดวาอารามหรือพระภิกษุสงฆ์อะไรก็แล้วแต่หรือคนสอนธรรมด้วยกันเนี่ยไปสอนธรรมโดยอิงอาศัยอิงอาศัยอะไรอิงอาศัยเดรัจฉานวิชาอิงอาศัยไสยศาสตร์อิงอาศัยความเห็นผิดเป็นที่ตั้งเพื่อได้มาซึ่งลาภสักการะเงินทองของตนจึงไม่สนใจต่อพระสัทธรรมและหลักสัจจะความจริงของคำสอนพระเจ้าในปัจจุบัน มันจะเกิดอะไรขึ้นในทีนี้มันก็เกิดความรู้ความสามารถของคนในประเทศเราที่เป็นคนพุทธด้วยกันเนี่ยน้อยลงก็เลยเจออะไรเจอคนหลอกได้ง่ายเพราะอะไรมีความทุกข์เป็นทุนเดิมเมื่อมีความทุกข์เป็นทุนเดิมก็เลยหาที่พึ่งพอเวลาหาที่พึ่งปุ๊บเขาก็แนะนำอะไรวิธีการแก้ไขแบบวิธีผิดๆท่านที่พระเจ้าเนี่ยสอนวิธีการแก้ไขแบบถูกแต่ไม่มีใครค่อยบอกสอน อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยสอนวิธีการแก้ไขผิดแต่ง่ายสะดวกไม่ต้องศึกษาอะไรเยอะแยะไม่ต้องลงมือกระทำอะไรเยอะแยะโดนหลอกโดนหลอกไปได้ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปแต่คำถามเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไหมไม่ได้สุดท้ายก็ไหลเอียงเทเอียงไปสู่ฝั่งนั้นควักเงินออกจากกระเป๋าไปทำพิธีกับเขาไปสะเดาะเคราะห์กับเขา ไปต่อชะตากับเขาเชื่อไปสุดท้ายเป็นไงโดนหลอกบ้างโดนจริงบ้างโดนไม่จริงบ้างสุดท้ายตัวเองกลับมานั่งทุกข์เหมือนเดิมไหมทุกข์เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนการแก้ไขหรือความทุกข์ในชีวิตตัวเองได้เลยแต่ตรงกันข้ามถ้าเราได้ยินได้ฟังหลักคำสอนพระเจ้าเรารู้ตามหลักเหตุหลักผลตามหลักคำสอนพระเจ้ามันจบเลยเหตุผลมันง่ายมากมันใช้ชีวิตได้ง่ายไม่ต้องไปนั่งวิ่งตามแก้ตามอะไรใครมันจบแค่เนี้ยแต่สุดท้ายตอนเนี้ยปัญหามันคืออะไรปัญหามันคือมีคนพูดแบบนี้แต่กำลังจะโดนอุดปาก มีคนพูดแบบนี้เอาสัจจะความจริงแบบนี้มาพูดกับเป็นกำลังจะเริ่มเป็นอันตรายกับพระศาสนามีคนเริ่มเอาเรื่องแบบเนี้ยคนเริ่มตื่นรู้ตื่นธรรมมากขึ้นคนเริ่มวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเนี้ยเป็นกระแสในสังคมมากขึ้นกลับไปมองเป็นเรื่องแตกแยกซึ่งความเป็นจริงในสมัยพุทธกาลการวิพากษ์วิจารณ์กันในสมัยช่วงแรกที่มีการเกลียดสมณะเออที่มีการเกลียดพระพุทธเจ้าเรียกพระพุทธเจ้าสมณะหัวโล้นในช่วงแรกพระพุทธเจ้าโดนเยอะมากสาวกพระพุทธเจ้าช่วงแรกโดนเยอะมากเพราะอะไรขัดลาภสักการะไปทำลายลาภสักการะของสมณะพราหมณ์เหล่าอื่นแต่ปัจจุบันเกิดปัญหาอะไรพระภิกษุด้วยกันฆราวาสด้วยกันที่อ้างตัวเองบอกตัวเองว่าตัวเองเป็นพุทธศาสนาเป็นพุทธศาสนิกชนกลับกลายเป็นไปปกป้องหมอดูร่างทรงพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาวัตถุมงคลกลับไม่ปกป้องคำสอนพระเจ้าที่เป็นหลักเหตุผลของหลักศาสนาพุทธของตัวเองโดยตรงเนี่ยมันน่าช้ำใจที่สุดเนี่ยมันน่าเป็นสิ่งที่อันตรายกับพระศาสนามากที่สุด อันนี้กลับมองไม่อันตรายแต่กลับมามองคนที่กำลังปกป้องรักษาพระศาสนาการแตกแยกกันการทะเลาะเบาะแว้งกันมันมีอยู่แล้วในโลกไม่ได้เกี่ยวกับใครที่เอาคำสอนพระพุทธเจ้ามาสอนให้เกิดความแตกแยกมันแตกแยกโดยอะไรความจริงกับความปลอมหรือความเชื่อเนี่ยมันมากระทบกันเมื่อมันกระทบจองแน่เมื่อมันกระทบกันแน่นอนความจริงมันจ้องจ้าขึ้นมาไอ้สิ่งที่มันเป็นความไม่จริงมันก็ด้อยค่าลงไปเมื่อมันด้อยค่าไอ้ตัวความไม่จริงหรือความเชื่อเนี่ยมันก็พยายามจะหาหนทางในการทำลายทำร้ายความจริงให้มันหม่นหมองไปให้ได้เราจึงอย่าลืมว่าคำสอนพระเจ้าเปรียบเหมือนแสงตะวันความเชื่อของคนในโลกเปรียบเหมือนแสงหิ่งห้อยที่สว่างแค่ในเวลากลางคืนเมื่อแสงตะวันเนี่ยขึ้นเจิดจ้าเมื่อไหร่แน่นอนอย่างที่เขาบอกกันเนี่ยคนตื่นธรรมจริงเหรอปฏิบัติธรรมจริงเหรอไปทัวร์ลงพระท่านไปด่าทอต่อว่าพระท่านนี่เหรอเรียกว่าคนปฏิบัติธรรมนี่เหรอไปคนกลุ่มคนตื่นธรรมนี่เหรอกลุ่มคนที่ไปศึกษาหลักการปฏิบัติแล้วยังมาเที่ยวด่าทอต่อว่าเราอย่าลืมนะ คำสอนพระเจ้าเปรียบเหมือนแสงตะวันเมื่อขึ้นสู่แสงตะวันแล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะสว่างหมดมันจะเกิดอะไรแสงอาทิตย์หน้าที่คือความร้อนมันจะเผาผลาญอะไรสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นเชื้อโรคสิ่งที่ไม่ใช่ความเชื่อของพระเจ้ามันจะโดนทำลายทำร้ายไปหมดดังนั้นการแตกแยกกันเนี่ยมันไม่ใช่แตกแยกที่เป็นการทำลายสังคมนะแต่มันทำให้สังคมกำลังตื่นตัวมันทำให้สังคมกำลังตื่นรู้มันทำให้สังคมเนี่ยใช้ชีวิตง่ายขึ้นไม่โดนหลอกไม่โดนดึงเงินไม่มีใครที่จะสามารถมาดึง มาดึงอะไรอะมาดึงทรัพย์สมบัติพระสถานหรือทำให้เขาเนี่ยโง่งมงายไร้สาระลงไปได้อีกกำลังฉลาดขึ้นกำลังตื่นตัวขึ้นกำลังที่จะพัฒนาศักยภาพในชีวิตของตัวเองเดินตามเหตุตามปัจจัยมากขึ้นเนี่ยเรียกว่าเป็นประโยชน์กับพระศาสนาไม่ใช่ทำลายพระศาสนากำลังทำให้คนมีปัญญาเรียกว่าความเจริญไม่ใช่ความเสื่อม
เออหนูเห็นด้วยแบบที่อาจารย์พูดนั่นแหละค่ะแล้วก็หนูคิดว่าพระส่วนใหญ่มาฟังก็ก็น่าจะแจ้งด้วยเหตุปัจจัยอ่ะก็ถ้าท่านไม่ดึงดันน่ะมันก็ท่านก็น่าจะแจ้ง
อืม
ท่านก็น่าจะแจ้งด้วยด้วยด้วยหลักของเหตุปัจจัยที่อาจารย์ยกมาเออแล้วหนูก็ว่าศาสนาพุทธนะศาสนาพระพุทธเจ้าเป็นศาสนาวิภัชวาทอ่ะคุณก็บอกว่าเออเป็นวิภัชวาทใช่ไหมงั้นคุณก็ต้องแยกแยะ ก็ต้องคุยกันด้วยก็คุณก็ต้องคุยกันด้วยหลักการของเหตุและผลน่ะ เราไม่ได้จำนนจำนนเพราะว่าเอออาจารย์พูดอาจารย์พูดแล้วอาจารย์ชนะอาจารย์พูดเก่งอาจารย์ชนะหรืออาจารย์มีคนชื่นชมมากอาจารย์จึงชนะไม่ใช่แต่การพูดคือมันเป็นการยกธรรมอะ ถ้าคุณคิดว่าธรรมของคุณมันชัดกว่าของอาจารย์คุณก็ยกธรรมที่มันชัดกว่าของอาจารย์มาโต้แย้งสิใช่ไหมล่ะคะ
อืม
เออถ้าจะยอมรับกันก็ควรยอมรับกันด้วยข้อธรรม ไม่ใช่ไม่ใช่มาไม่ใช่แบบว่ายอมรับกันด้วยอันอื่นที่หนูว่า
อืม อืม
ที่หนูไม่ได้ให้ความสำคัญเลยไม่ใช่มายอมรับกันเพราะว่าท่านเป็นพระท่านพูดท่านจึงดูคำพูดท่านจึงดูมีน้ำหนักกว่าอาจารย์เบียร์ท่านถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อคำพูดท่านจึงดูมีน้ำหนักดูน่าเชื่อถือกว่าอาจารย์เบียร์ที่ถือศีลห้าข้อสำหรับหนูไม่ใช่ธรรมใครกล่าวก็คือธรรมต่อให้อุบาสกยกกล่าวมันก็คือธรรม
อืม
พระถ้าท่านถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อแต่สิ่งที่ท่านยกขึ้นมันเป็นอธรรมมันก็คืออธรรมมันไม่ใช่ธรรม
อืมอืม
แค่นั้นเองสำหรับสำหรับหนูอ่ะ
เออดีมากเลย
เออแล้วท่านก็ ควรจะต้องแบบหนูอยากให้ท่านแบบมองให้ดีแล้วท่านควรสลดสังเวชใจนะว่า ทุกวันนี้ท่านลองพิจารณาดูให้ดีนะคะมิติและบทบาทของพวกท่านน่ะมันน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆเพราะว่าท่านไปยินดีทำสิ่งที่มันไม่ใช่หน้าที่ของสมณะสักยบุตร
อืม
ท่านไปยินดีในการที่ท่านเป็นมีนัยยะมีความสำคัญแค่ท่านได้เป็นผู้นำในการประกอบพิธีกรรม เขาเอาท่านไปสวดเขาเห็นค่าท่านคือท่านนำสวดท่านได้เสกได้เป่าได้เจิมให้เขาเขายกมือไหว้ท่านแต่ท่านไม่ได้อยู่ในฐานะที่เป็น
อืม
อาจารย์น่ะ อาจารย์ในฐานะของอาจารย์ก็คือคำว่าอาจารย์ภาษาบาลีแปลว่าผู้ประพฤติเอื้อเฟื้อในศิษย์นะคะคำว่าอาจารย์นะถ้าไม่ได้อยู่ในฐานะที่เขาจะกราบท่านเพราะท่านเป็นผู้ให้ธรรมะหรือแสงสว่างทางปัญญากับเขา
อืม
แต่เขายกมือไหว้กับท่านด้วยความด้วยความบอดด้วยความเขาว่าท่านท่านอยู่ในฐานะที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ จะดลบันดาลความมีความความอะไรไม่รู้แหละให้กับเขาได้เขาจึงยกมือไหว้ท่านท่านไปพอใจแบบนั้นทำไม
อืม
แล้วท่านก็ไปเห็นอยู่เหรอเวลาท่านเดินตามหลังฆราวาสทุกวันนี้วัดท่านเนี่ยเต็มไปด้วยอะไรนักก็ไม่รู้
อืม
ท่านต้องเปลี่ยนทุกซีซั่นน่ะแต่ธรรมะของพระเจ้าธรรมะที่แท้จริงของพระเจ้าต้องไม่เปลี่ยน
อืม
ท่านไปดูวัดที่เป็นสำนักปฏิบัติธรรมจริงๆอ่ะทำไมเขาถึงเข้มแข็งและอยู่ได้โดยมีกลุ่มลูกศิษย์ลูกหาหรือคนปฏิบัติธรรมเพราะเขามีสิ่งเดียวเป็นจุดขายและไม่เคยเปลี่ยนนั่นคือธรรมะ พระสัทธรรมเขาสอนแต่พระสัทธรรมแต่ไปดูวัดพวกท่านที่เข้าไปอ่ะมีเปลี่ยนทุกซีซั่นแล้วมันขายความน่าอับอายของพวกท่านแล้วท่านไม่รู้ตัว มันบอกเลยว่ายุคหนึ่งท่านโง่ท่านเขาท่านพาคนไปโง่ไปเขากับอะไรบ้างในวัดท่านนะถ้าไม่เชื่อท่านลองนับดูสิทุกซีซั่นท่านมีหมดอะไรที่เขากราบเขาไหว้แล้วเขาบอกว่ามันดีท่านมีไว้เต็มวัดไปหมดแต่มันไม่ใช่พระสัทธรรมคำสอน แล้ววัดท่านก็เต็มไปด้วยนั่นแหละวัตถุสิ่งก่อสร้างอะไรต่างๆเพื่อจะดึงคนเข้าไปกราบไหว้และยุคหนึ่งมันก็จะเงียบเพราะมันไม่ใช่วัดจริง
อืม อืม
ๆมันแทบจะเป็นเทวสถานแล้วที่ท่านอยู่ว่ามันไม่ใช่พุทธาวาส
อืม
มันไม่ใช่ที่สถิตของพระสัทธรรมคำสอนแต่มันเป็นเหมือนเหมือนเทวาลัยอ่ะท่านลองดูดีๆอ่ะถ้าท่านไม่โกหกตัวเองท่านลองไปพิจารณาดูสิ่งที่มันอยู่ในวัดท่านซิว่ามันควรจะเรียกว่าเป็นพุทธาวาสหรือเปล่าเป็นที่สถิตสถิตของพระธรรมคำสอนหรือเปล่าถ้าท่านไม่หลอกตัวเองอะนะคะแต่ถ้าท่านหลอกตัวเองท่านก็อยู่ไปแบบนั้นแหละเดี๋ยวซีซั่นหน้าท่านก็เตรียมสร้างไว้เลยท่านก็แบบโทรหาช่างก่อสร้างช่างปูนได้เลยแถวแถวบ้านท่านน่ะบอกว่าเดี๋ยวโยมเดี๋ยวมีละมาใหม่เตรียมก่อได้เลย เออหาเงินเข้าวัด
เออจริงจริง